มาสเก็ตภาพพระองค์ท่านไปกราบทูลถวายพระเจ้าค่ะ
เรื่องบ้า ถ้าเกิดเราจันที่มาผู้นี้ไม่ให้ล่ะ
เกล้าหม่อมฉันเกรงว่าจะเกิดศึกระหว่างสองแผ่นดินพระเจ้าค่ะ
เกิดศึกสองแผ่นดิน
อ้า วเฮ้อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้ สงครามเกิดนะไม่ให้อ่ะ
เฮ้ยเอาไงดีวะไอ้มังสีจะ
เอาไงดีล่ะท่านนะ
สงครามเกิดนะ
ถ้าไม่ยอมเขาสงครามก็เกิด
ใช่
และตอนนี้กองกำลังเราก็มีไม่มากพอนะพระเจ้าค่ะแต่ก็คงต้องยอมพระเจ้าค่ะ
ยอมไปก่อน
แล้วถ้าเราไม่ยอมล่ะ
สงครามต้องเกิด
อ้าวเฮ้อ้าว
ไอ้นี่ก็จะยกทัพอย่างเดียวเลย
ไม่ยอมสงครามเกิด
แค่พูด ยังไม่ได้ยก เฮจังไอ้ทิพหายเดี๋ยวเขาก็ไปดูดนตรีกันหมดหรอก
ต้องอยู่แค่สองคน
ไม่ยังอ่ะ
ใช่
แล้วถ้าเราไม่ยอมล่ะ
สงครามต้องเกิด
อ้าวเฮอ้าวเฮอ้าวเฮ
แต่ก่อนที่จะกั้นม่านเราขออีกหนึ่งอย่างฟูกหนาเจ็ดศอก
ฟูกหนาตั้งเจ็ดศอก
ใช่
เอาไปทำอะไร
ก็เอามาใช้อะสิจะให้พระองค์ท่านยืนให้พระองค์ท่านประทับหากแม้ว่าประทับเวลานานๆจะได้ไม่ ปวดพระบาท
ฟูกหนาเจ็ดศอก
ไม่ปวดขาเมื่อยขาแบบนั้นน่ะ
กั้นม่านเจ็ดชั้น และที่สำคัญขออยู่ด้วยกันสองคนเพื่อจะมีสมาธิ
ดี ใช่
แล้วเราต้องพาเจ้าเราไปฉีดยาคุมก่อนหรือเปล่า
ไม่ต้อง
คิดไปไหนตอนไหนเนี่ย